บทปลงสังขาร มนุษย์เราเอ๋ย มนุษย์เราเอ๋ย เกิดมาทำไม นิพพานมีสุข อยู่ใยมิไป ตัณหาหน่วงหนัก หน่วงชักหน่วงไว้ ผู้ไปมิได้ ตัณหาผูกพัน ห่วงนั้นพันผูก ห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงทรัพย์ศฤงคาร จงสละเสียเถิด จะได้ไปนิพพาน ข้ามพ้นภพสาร ยามหนุ่มสาวน้อย หน้าตาแช่มช้อย งามแล้วทุกประการ แก่เฒ่าหนังยาน ล้วนแต่เครื่องเหม็น เอ็นใหญ่เก้าร้อย เอ็นน้อยเก้าพัน มันมาทำเข็ญใจ ให้ร้อนให้เย็น เมื่อยขบทั้งตัว ขนคิ้วก็ขาว ในตาก็มัว เส้นผมบนหัว ดำแล้วกลับหงอก หน้าตาเว้าวอก ดูน่าบัดสี จะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย เหมือนดอกไม้โรย ไม่มีเกสร จะเข้าที่นอน พึงสอนภาวนา พระอนิจจัง พระอนัตตา เราทำเกิดมา ลังแต่จะตาย ผู้ดีเข็ญใจ ก็ตายเหมือนกัน เงินทองเหล่านั้น มิติดตัวไป ตายไปเป็นผี ลูกเมียผัวรัก เขาชักหน้าหนี เขาเหม็นซากผี เปื่อยเน่าผุพอง หมู่ญาติพี่น้อง เขาหามเราไป เขาวางเราไว้ เขานั่งร้องไห้ แล้วกลับคืนมา อยู่แต่ผู้เดียว ป่าไม้ชายเขียว เหลียวไปไม่เห็นใคร เห็นแต่ฝูงแร้ง เห็นแต่ฝูงกา เห็นแต่ฝูงหมา ยื้อแย่งกัดกิน ดูน่าสมเพช กระดูกเราเอ๋ย เรี่ยราดแผ่นดิน แร้งกาหมากิน เอาเป็นอาหาร ตายแล้วก็พลัด พรากจากบริวาร พรากจากลูกหลาน พี่น้องเผ่าพันธุ์ เห็นแต่นกเขา จับเจ่าเรียงกัน เห็นแต่นกแสก ร้องแรกแหกขวัญ เมื่อตายเป็นผี ต้องพรากจากกัน มนุษย์เราเอ๋ย อย่าหลงนักเลย ไม่มีแก่นสาร อุตส่าห์ทำบุญ ค้ำจุนเอาไว้ จิตใจเกษมสันต์ ทันพระพุทธเจ้า จะได้เข้านิพพาน นิพพานะปัจจโยโหตุ